ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน
คุณกำลังทำสิบพฤติกรรมเคยชินเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับ หนึ่ง ขยี้ตาและแคะจมูก สอง เมื่อคุณถึงบ้านทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาทันทีไม่ยอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า สาม หยิบจับสารพัดสิ่งแต่ไม่ล้างมือ สี่ ไม่พกหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือ ห้า อยู่ใกล้กันลืมเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตร หก กอดหอมจับมือคนรักและคนในครอบครัว แค่ระยะเดียวเท่านั้นครับ เจ็ด ป่วยแล้วไม่กักตัวเองอยู่ที่บ้าน แปด ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เก้า กินอาหารที่ปรุงทิ้งไว้นานแล้วหรืออาหารปรุงไม่สุก สิบ ยังปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝูง เลิกซะเถอะครับสิบพฤติกรรมเคยชินเหล่านี้ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดโรคและแพร่เชื้อ covid-19 ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมเริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสอง
รอยยิ้มและความงดงามของสังคมล้านนาจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อเรารวมพลัง รักตัวเอง รักเชียงใหม่ รักเมืองไทย ร่วมใจฉีดวัคซีนป้องกัน covid-19 ตั้งแต่วันนี้เพื่อรอยยิ้มและความสุขของทุกคน
สวัสดีครับ ผมทรงยศคำชัย หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นผู้แถลงข่าว ศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับว่า จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ก็ลดลงนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง สี่สิบหก รายเท่านั้นเองนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ ราย ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว ห้าพัน ขออภัยนะครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับในส่วนของผู้ที่รักษาตัวอยู่นั้นแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม ห้าร้อยหก ราย โรงพยาบาลรัฐ สองร้อยสิบสี่ ราย โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย และโรงพยาบาลต่างจังหวัด แปด รายนะครับ ถ้าแยกตามกลุ่มสีอาการนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการไม่รุนแรงนะครับ หรือว่าสีเขียว เจ็ดร้อยหก รายนะครับ อาการปานกลางหรือว่าสีเหลือง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย อาการค่อนข้างหนักสีส้มนะครับ สามสิบเอ็ด ราย แล้วก็ ขออภัยนะครับ ยี่สิบหก ราย แล้วก็ในส่วนของผู้ที่มีอาการรุนแรงสีแดง หนึ่ง รายนะครับ อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีก ยี่สิบ รายครับ ในการตรวจ หาเชื้อ covid-19 นะครับ ในกลุ่มผู้สัมผัสและกลุ่มเสี่ยงสูง เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ราย พบผู้มีผลบวก สี่สิบแปด รายนะครับก็ทั้ง ผู้ที่ตรวจในจังหวัดนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีผลตรวจจากต่างจังหวัดนะครับ ก็อาจจะมากกว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามีการรายงานเข้ามาหลัง เที่ยงวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นยอดของการรายงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ในส่วนของปัจจัยเสี่ยงนะครับ ในสองวันนี้ก็จะเห็นว่าเส้นสีส้มนะครับ ซึ่งเป็นการสัมผัสในสถานที่ทำงานมีสัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องมาจาก สาม คลัสเตอร์ของจังหวัดเชียงใหม่ก็คือฟาร์มไก่ที่หางดงนิ่มสีสิงห์สาขาท่าลี่จอมทอง และก็โกดังมะเขือเทศฮอดนะครับ ซึ่งเป็นการสัมผัสในสถานที่ทำงานนะครับ ส่วนผู้ที่นำเข้ามานะครับ ก็ยังมีสัดส่วนไม่ลดลงนะครับ สำหรับการตรวจเชิงรุกนะครับวันนี้ไม่มีรายงานของการตรวจในกลุ่มแรงงานต่างด้าวและก็คนเก็บลำไยนะครับก็ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับตรวจไปที่สถานีรถไฟสิบเจ็ดรายนะครับพบผู้มีผลบวกหนึ่งรายแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวที่เดินทางเข้ามาโดยถนน สายซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับยี่สิบสี่รายด้วยกันนะครับก็ไม่พบผู้มีผลบวกนะครับการตรวจเชิงรุกในกลุ่มเสี่ยงนะครับทีมตรวจคัดกรองเชิงรุกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ตรวจที่ฟาร์มไก่ อาร์ พี เอ็ม นะครับที่หางดงเพิ่มนะครับจำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายพบผู้มีผลบวก เพิ่มขึ้น สองรายด้วยกันนะครับ สำหรับรายละเอียดของผู้ติดเชื้อทั้ง สี่สิบหก รายก็มีดังนี้นะครับในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้พบ ยี่สิบแปด รายด้วยกันก็มาจากคลัสเตอร์ฟาร์มไก่หางดงสองรายนะครับคลัสเตอร์นิ่มซี่เสงนะครับสาขาท่าลี่จอมทองเจ็ดรายนะครับก็มีเหตุการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังก็ที่ปั๊มน้ำมันบางจากแม่สา อำเภอแม่ริมนะครับหนึ่งรายแล้วก็ล้งลำไยที่ตำบลแม่กา สันปะตองสองรายนะครับงานศพที่สันปะข่อยนะครับสัมผัสผู้ติดเชื้อที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครสี่รายด้วยกัน แล้วก็สัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้เป็นรายย่อยๆนะครับห้ารายแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอีกเจ็ดรายนะครับ โดยคลัสเตอร์ของนิ่มซี่เสงนะครับสาขาท่าลี่จอมทองจะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดรายนะครับก็ทำให้คลัสเตอร์นี้มีผู้ติดเชื้อสะสมแล้วยี่สิบเอ็ดรายด้วยกันนะครับโดยสองรายก็เป็นพนักงานของ บริษัทแห่งนี้นะครับมีการตรวจเชิงรุกนะครับทั้งหมดยี่สิบแปดรายที่โรงพยาบาลจอมทองนะครับก็พบว่าเป็นพนักงานมีผลบวกสองรายนะครับส่วนอีกห้ารายก็เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านของพนักงานที่มีผลเป็นบวกนะครับเพราะนั้นก็ในส่วนของการ ดำเนินงานต่างๆก็ได้มีการสั่งปิดนะครับ บริษัทนิ่มซี่เสงสาขาท่าลี่อำเภอจอมทองไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ผลในการตรวจครั้งแรกแล้วก็ท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงต้องมีการกักตัวอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งก่อนครบสิบสี่วันหรือว่าถ้าท่านมีอาการระหว่างการกักตัวก็ให้เข้ารับการตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะครับยังไม่ได้ยกระดับเป็นคลัสเตอร์นะครับแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับก็คือการติดเชื้อของพนักงานนะครับที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมนะครับซึ่งพบผู้ติดเชื้อรายแรกนะครับ ซี เอ็ม ห้าศูนย์สามสอง เริ่มมีอาการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับโดยให้ข้อมูลว่าไม่ได้เดินทางไปไหนในพื้นที่เสี่ยงนะครับหรือว่า ที่อื่นๆนะครับเพียงแต่ว่าตลอดระยะเวลาก็ทำงานแล้วก็ไปพักที่หอพักหลังปั๊มน้ำมันนะครับน่าคิดว่าน่าจะติดจากลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับนี่ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้ในส่วนของปั๊มที่ บางจากที่แม่สาเราก็ตรวจพนักงานไปทั้งหมดสิบสองรายนะครับ พบผู้มีติดเชื้อเพิ่มอีกสองรายด้วยกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายเป็นพนักงาน จากปั๊มบางจากนะครับที่สาขาเจ็ดยอดนะครับซึ่ง มีพนักงานอีกสิบรายนะครับที่ไปพักที่หอพักที่แม่สานะครับเพราะนั้นก็อยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ การเฝ้าระวังนะครับโรค covid-19 นะครับในปั๊มน้ำมันดังกล่าวนะครับก็จึงมีประกาศนะครับจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่า ผู้ที่ เดินทางผู้ผู้ที่ไปใช้บริการนะครับ ที่ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับสาขาตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เฉพาะนะครับผู้ที่ใช้บริการเติมน้ำมันแล้วก็พูดคุยกับพนักงานขณะเติมน้ำมันโดยที่ท่านไม่ได้สวมหน้ากากนะครับถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับขอให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งนะครับพร้อมทั้งกักตัวเพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วันนะครับหลังจากที่ วันสัมผัส วันสุดท้ายนะครับส่วนผู้ที่ไปใช้บริการในแผนกอื่นนะครับหรือว่าท่านไม่ได้คุยกับพนักงานสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาไม่ได้เปิดกระจกพูดคุยกันนะครับถือว่ายังเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำอยู่นะครับยังไม่ต้องกักตัวให้สังเกตอาการก่อน สิบสี่ วันถ้ามีอาการนะครับถึงจะเข้าไปขอรับการตรวจนะครับ นี่ก็เป็นประกาศอีกฉบับหนึ่งนะครับในส่วนของอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับก็คือ เหตุการณ์ที่งานศพที่วัดสันปะข่อยนะครับก็มีการพบการติดเชื้อจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกนะครับด้วย Antigen Test Kit ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับหลังจากหลังจากที่ผู้ติดเชื้อรายแรกนะครับ ซี เอ็ม ห้าห้าแปดศูนย์ นะครับได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาร่วมงานศพที่วัดสันปะข่อยนะครับโดยมีการติดทำให้มีการติดเชื้อต่อในกลุ่มของญาตินะครับอีกสี่รายด้วยกันนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนว่ามีญาติท่านใดที่เดินทางมาพร้อมกันหรือไม่หรือว่าเป็นผู้ที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีการติดเชื้อในกลุ่มต่อต่อเนื่องกันนะครับดังนั้น เพื่อความปลอดภัยนะครับก็จึงขอประกาศนะครับให้กับผู้ที่ สัมผัสนะครับกับผู้ติดเชื้อนะครับทั้งห้ารายนะครับโดยตรงเช่นการพูดคุยกันรับประทานอาหารร่วมกันโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับให้เข้าไปขอรับการตรวจนะครับหาเชื้อโดย งานศพนะครับมีระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับก็เข้าไปขอรับการตรวจที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับส่วนท่านที่ไม่ได้พูดคุยกับผู้ติดเชื้อทั้งห้ารายนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับแต่ว่าได้ไปร่วมงานศพยังไม่ต้องเข้าไปตรวจนะครับก็ให้อยู่บ้านกัก ยังไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันนะครับให้สังเกตอาการตนเองแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับถ้าท่านมีอาการนะครับไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกนะครับหรือว่าจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ไม่รับรสนะครับก็ได้เข้าไปขอตรวจได้นะครับหลังจากที่ตรวจแล้วก็ต้องมีการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วันนะครับนี่ก็จะเป็นประกาศฉบับที่สองที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้ได้ออกมาประกาศให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับวันนี้มีผู้ที่เดินทางเข้ามาทั้งหมด สิบแปด รายด้วยกันนะครับมาจากกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด รายลำพูน สาม รายนะครับสมุทรปราการ หนึ่ง รายสมุทรสาคร สอง รายแล้วก็เพชรบุรี หนึ่ง รายนะครับโดยที่น่าสนใจก็คือผู้ที่มาจาก ผู้ติดเชื้อที่มาจากจังหวัดลำพูนนะครับจริงๆแล้วก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับภูมิลำเนาอยู่เชียงใหม่แต่ว่าไปทำงานที่ไปรษณีย์สาขาจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็ขณะนี้กำลังมีการระบาด ในในที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ติดเชื้อดังกล่าวก็จึงได้รับการเข้ามารับรับเข้ามารักษาในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับซึ่งทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับในส่วนของผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับซึ่งทางลำพูนได้ส่งรายชื่อมาให้จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับก็กระจายอยู่ในหลายอำเภอด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางจังหวัดได้มีการส่งรายชื่อให้กับทีมสปก.หรือว่าทีมโควิดหมู่บ้านนะครับลงไปติดตามแล้วก็ให้มีการกักตัวอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็ผลการตรวจครั้งแรกเป็นลบนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องกักตัวให้เคร่งครัดนะครับจนครบสิบสี่วันถึงจะถือว่ามีความปลอดภัยนะครับนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ของผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดนะครับไปกันที่เรื่องของวัคซีนกันบ้างนะครับในตอนนี้วัคซีนป้องกัน covid-19 นะครับได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนกันมากเลยนะครับที่จะเข้ามาเป็นกำแพงเวียงในการปกป้องนะครับโรค covid-19 ให้กับคนเชียงใหม่นะครับโดยวันนี้มีผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ สองแสนสามหมื่ เก้าพันห้าร้อยสิบสอง คนนะครับ ซึ่งก็คิดเป็นร้อยละยี่สิบของประชากรเป้าหมายที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อปกป้องอาพี่น้องคนเชียงใหม่นะครับ ก็มาร่วมกันฉีดเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมีบรรยากาศนะครับของการฉีดวัคซีนนะครับที่ศูนย์ อุทยาน ราชพฤกษ์นะครับ ซึ่งก็จะมีการเปิดให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ walk in เข้าไปฉีดวัคซีนได้นะครับในวันนี้นะครับสำหรับ ท่านที่เป็นผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยเรื้อรังนะครับเจ็ดกลุ่มโรคที่ไปไม่ทันวันนี้นะครับ วันนี้เรามีข่าวดีอีกที่จะแจ้งให้ท่านนะครับว่าเราจะมีการขยายนะครับ การฉีดวัคซีนแบบ walk in นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าไป ไม่ทันในวันนี้นะครับ หรือว่าเข้าไปแล้วแล้วก็คนคิวจำนวนมากนะครับไม่ทันนะครับ ก็จะเปิดให้ฉีดอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ เฉพาะที่อุทยานราชพฤกษ์แห่งเดียวนะครับ ก็เข้าไปฉีดได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับ ก็จะเน้นเฉพาะผู้ที่เป็นผู้สูงอายุหกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคก่อนนะครับ อันนี้ก็ขอเน้นจริงๆเลยนะครับว่าเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ เนื่องจากว่าบุคคลเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปฉีดนะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดความแออัด แล้วก็อาจจะเป็นการจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดของโรคโควิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านอยู่บ้านก่อนนะครับแล้วในส่วนของท่านที่จองในคิวกำแพงเวียง เราจะเริ่มส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปหาท่านเพื่อนัดหมายในการฉีดนะครับ เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ทางคณะกรรมการวัคซีนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะเปิดให้ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรคนะครับ อีกวันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ได้สามารถ walk in เข้าไปฉีดวัคซีนนะครับ ได้ที่ศูนย์ ฉีดนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบห้านาฬิกานะครับ วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ อันนี้ก็ขอประกาศมาให้ทราบทั่วกันนะครับสำหรับมีคำถามมากมายนะครับว่าในช่วงนี้มีหลายๆท่านที่ฝ่าฝืนในเรื่องของการปฏิบัตินะครับ ยังเกิดยังปฏิบัติเหตุการณ์หรือว่ายังดำเนินกิจกรรมที่สุ่มเสี่ยงต่อการระบาดของโรค covid-19 ในจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ท่านให้ความร่วมมือในการ ดูแลสอดส่องดูแลตรงนี้นะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์นะครับท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับก็จึงเปิดสายด่วนแล้วก็ให้ประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกันนะครับว่าถ้าท่านพบเห็นนะครับเหตุการณ์หรือว่ากิจกรรมอะไรในพื้นที่ใกล้บ้านของท่านที่สุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค covid-19 นะครับท่านสามารถแจ้งเหตุได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ที่สายด่วนหมายเลข หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า หนึ่งหกหกเก้า นะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือว่าจะติดต่อโดยตรงนะครับสายด่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับหมายเลข ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ นะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เฉพาะหมายเลขสายตรงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ นะครับท่านที่พบเห็นเหตุการณ์หรือกิจกรรมที่เอ๊ะมันจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดการแพร่ระบาดของ covid-19 จังหวัดเชียงใหม่จนเรายังไม่สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมตามปกติได้นะครับหรือว่ามีเหตุสงสัยอะไรท่านติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเปิดให้ท่านได้ร้องเรียนเข้ามาหรือว่าแจ้งเบาะแสเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ขอฝากในเรื่องของการประชาสัมพันธ์กันด้วยแล้วก็การปฏิบัติตัวนะครับในส่วนของภาครัฐจะดูแลป้องกัน covid-19 ฝ่ายเดียวก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของพี่น้องประชาชนก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับงดกิจกรรมการรวมกลุ่มไปก่อนในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับการปาร์ตี้สังสรรค์กันต้องงดไว้ก่อนนะครับก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับการ แถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรค covid-19 จังหวัดเชียงใหม่ครับสวัสดีครับ
คำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ